ตอนที่ หกสิบเก้า น้ำไกลไม่สามารถดับไฟใกล้ พูดกันตามตรงแล้วจียอหยวนซินนั้นยังถือได้ว่ายืนอยู่ในสถานการณ์ที่มีปริญเย่หลางอยู่หลายส่วน ทั้งระดับของขั้นลมปราณซึ่งสูงกว่าเกือบหนึ่งช่วงขั้นใหญ่ อีกทั้งระดับขั้นลมปราณวิญญาณกับระดับขึ้นลมปราณแท้จริงของเย่หลางนั้นถือได้ว่ามีข้อแตกต่างกันอย่างใหญ่หลวงเนื่องเพราะเมื่อคนผู้หนึ่งสามารถทะลวงพัฒนาระดับปราณของตนขึ้นมาสู่ขีดขั้นลมปราณวิญญาณได้สำเร็จ ปราณของคนผู้นั้นก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับจนสามารถเข้าถึงขีดความสามารถใหม่แบบที่จียอหยวนซินสามารถแปลงพลังปราณของตนให้กลายเป็นไอความเย็นยิ่งยวดซึ่งสามารถแช่แข็งสิ่งมีชีวิตใดๆทั้งเป็นได้ เมื่อสัมผัสได้ถึงลางร้ายประกอบเข้ากับรอยยิ้มชั่วร้ายของจียอหยวนซินที่กำลังหน่วงรั้งพลังเตรียมจะใช้ออกด้วยยอดวิชาทำให้เย่หลางตัดสินใจบางอย่างได้ในทันที ทันทีที่ตัดสินใจว่าจะไม่ยั้งมือไว้ไมตรีอีก เย่หลางก็หน่วงรั้งรวมศูนย์พลังปราณในร่างมาไว้ที่ฝ่ามือ จากนั้นจึงผลักดันปลดปล่อยฝ่ามือมังกรถล่มฟ้าออกเข้าใส่จียอหยวนซินที่ยืนอยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตร ครั้งพอฝ่ามือถูกดันออกไปยอดวิชาที่ฝึกฝนมาอย่างช่ำชองก็สำแดงเดชในทันทีจนก่อให้ก่อเกิดรัศมีพลังรวมศูนย์ทะยานเข้าใส่จียอหยวนซินอย่างดุดัน อัญประกาศคู่อัศเจรีอัญประกาศคู่ สัมผัสรู้ได้ถึงอันตรายยิ่งยวดที่กำลังคุกคามเข้ามาใส่จียอหยวนซินที่วันนี้ไม่ทราบว่าแตกตื่นประหลาดใจไปกี่ครั้งแล้วก็ม่านตาหดวูบแล้วขยายออกอย่างตื่นตระหนกเนื่องเพราะตัวนางย่อมคาดไม่ถึงว่าเย่หลางซึ่งเป็นฝ่ายตั้งรับเสมาอามาอยู่ๆจะชิงเป็นฝ่ายจู่โจมเข้าใส่นาง อีกทั้งกระบวนท่าที่อีกฝ่ายใช้ออกนั้นก็เป็นยอดวิชาซึ่งไม่มีทางที่ผู้ฝึกปราณระดับลมปราณแท้จริงอย่างเย่หลางสมควรจะสามารถใช้ออกมาได้ แน่นอนว่าการที่จียอหยวนซินแตกตื่นลนลานจนทำอะไรแทบไม่ถูกย่อมไม่ใช่เรื่องแปลก ในความเป็นจริงแล้วหากว่าไม่ใช่เย่หลางซึ่งมีความพิเศษเหนือคนมันก็แทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยซึ่งผู้ฝึกยุทธระดับลมปราณแท้จริงจะสามารถสำเร็จยอดวิชาอย่างฝ่ามือมังกรถล่มฟ้าได้ เมื่อยากจะสำเร็จวิชาก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการใช้ออกอย่างช่ำชองในสถานการณ์จริง ดังนั้นเมื่อมองกลับมายังเย่หลางที่สามารถรวมศูนย์พลังเพื่อปลดปล่อยกระบวนท่าออกมาได้อย่างรวดเร็วแบบผิดปกติในสถานการณ์อย่างตอนนี้ก็ยิ่งทำให้เกิดสภาวะที่ชวนให้น่าตื่นตะลึง ทันทีที่ถูกคลื่นพลังจากฝ่ามือมังกรถล่มฟ้าคุกคามเข้ามาใกล้ทางเลือกของจียอหยวนซินก็มีเหลืออยู่เพียงสองทาง หนึ่งนั้นคือออกกระบวนท่าสวนหมายแลกชีวิตกับเย่หลาง สองคือรีบดึงรั้งคืนเปลี่ยนกระบวนท่าจากรุกเป็นรับ ซึ่งย่อมเป็นที่แน่นอนว่าด้วยฐานะธิดาเทพของจียอหยวนซิน นางย่อมไม่ยินยอมและไม่ยินดีที่จะเดินหมากแลกชีวิตกับผู้ใด ตัดสินใจท่ามกลางวิกฤตซึ่งไม่คาดคิดว่าจะต้องเจอได้อย่างรวดเร็ว จียอหยวนซินก็รีบรั้งดึงพลังเพื่อเปลี่ยนกระบวนท่าเป็นตั้งรับแต่ด้วยเพราะระยะเวลาที่มีนั้นกระชั้นสั้น ประกอบเข้ากับต้องเปลี่ยนกระบวนท่าจากรุกเป็นรับอย่างฉุกละหุกจึงทำให้สภาพของจียอหยวนซินนั้นทุลักทุเลอยู่ไม่น้อย รวบรวมหน่วงรั้งรัศมีพลังปราณออกมาเพื่อสร้างเป็นปราการต้านรับมังกรจำแลงจากพลังของเย่หลางซึ่งทะยานเข้ามาใส่ครั้งเมื่อกระแสพลังปราณของเย่หลางปะทะเข้ากับปราการพลังปราณที่นางหน่วงสร้างขึ้นมาป้องกันตนเองได้พักหนึ่งท่าทางของจียอหยวนซินก็แสดงออกให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากกินแรง ในเมื่อบีบคั้นกันถึงเพียงนี้อย่างนั้นก็อย่าได้หาว่าตัวข้าไร้น้ำใจเย่หลางซึ่งปลดปล่อยกระบวนท่าออกไปแล้วนึกคิดกับตัวเองจากนั้นจึงหมุนควงหอกวิเศษภายในมือและผลักดันหอกวิเศษให้พุ่งทะยานออกไปเสียบตรงเข้าใส่ปราการพลังของจียอหยวนซินที่กำลังปะทะประลองกำลังอยู่กับกระแสปราณของตนเมื่อก่อนหน้า ทันทีที่หอกวิเศษพุ่งทะลวงเสียบปะทะเข้าใส่ปราการปราณของจียอหยวนซินปราการปราณซึ่งตกอยู่ในสภาพใกล้พังทลายอยู่รอมร่อก็เกิดเสียงแตกร้าวพร้อมกับริ้วรอยเสมือนกับกระจกที่กำลังจะแอตกออกให้ได้เห็น อัญประกาศคู่อัศเจรีอัญประกาศคู่จียอหยวนซินที่ตกอยู่ในช่วงจังหวะของความเป็นและความตายม่านตาเบิกโพรงอย่างรู้สึกตื่นตระหนกในเสี้ยววินาทีนี้เองที่ภายในใจของนางเกิดความหวั่นไหวเกรงกลัวขึ้นอย่างสุดระงับไงเลยนางจะสามารถคาดคิดว่าในวันนี้ตนจะต้องมาตกอยู่ในสภาวะเช่นว่านี้ได้ ในช่วงเสี้ยววิที่ความสิ้นหวังถาโถมและคิดว่าตนคงจะไม่รอดแล้วตอนนี้เองที่เกิดแสงประหลาดทอแววสาดส่องปลดปล่อยพลังงานบางอย่างออกมาจากเครื่องรางซึ่งตัวนางพกติดตัวตลอดมา เห็นว่าอยู่ๆก็ปรากฏพลังปราณระดับราชันโถมทะยานออกมาห่อหุ้มสมานปราการปราณของตนที่จวนจะแตกทลายอยู่รอมร่อให้กลับมาแข็งแรงมั่นคงอีกครั้งจียอหยวนซินซึ่งฝืนยืนหยัดต้านรับฝ่ามือของเย่หลางอยู่ก็ส่งเสียงพึมพำออกมากับตัวเองว่าท่านปู่เนื่องเพราะเครื่องรางวิเศษที่ช่วยชีวิตตนเองในวันนี้คือสิ่งของซึ่งผู้เป็นปู่มอบให้ไว้พกติดตัว อัญประกาศคู่อัศเจรีอัญประกาศคู่ตระหนักรู้ว่าการออกกระบวนท่าของตนที่ดูเหมือนว่าใกล้จะสำเร็จผลกลับถูกดันกลับมาเย่หลางที่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วก็ไม่รอช้าก็รีบหน่วงรั้งพลังปราณให้รวมศูนย์เพื่อเตรียมจะปลดปล่อยกระบวนท่าฝ่ามือมังกรถล่มฟ้าออกไปอีกครั้งให้ถึงที่สุดแม้จะรู้ดีว่าด้วยตำแหน่งฐานะหรือกระทั่งภูมิหลังของจียอหยวนซินแล้วตนไม่สมควรที่จะลงมืออย่างดุดันและควรที่จะเผื่อทางถอยเอาไว้แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นตนในตอนนี้มีทางเลือกหรือ ก็ในเมื่ออีกฝ่ายแสดงเจตนาอย่างชัดเจนว่าต้องการฆ่าไม่ต้องการเจรจาอีกทั้งในตอนนี้ตนเองก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมอีกต่อไปว่ากันตามตรงแล้วบนร่างซีกขวาณบริเวณซึ่งถูกฝ่ามือของจียอหยวนซินซัดเข้าใส่นั้นยังรู้สึกเจ็บปวดไม่หายเพราะแบบนั้นไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรเย่หลางย่อมไม่สามารถที่จะปล่อยให้จียอหยวนซินหลุดรอดไปได้ เมื่อเตรียมออกกระบวนท่าเสร็จเย่หลางก็ยกดันเพื่อชูฝ่ามือซึ่งเปรียบเสมือนกับประตูในการปลดปล่อยพลังขึ้นสู่ท้องฟ้าจากนั้นไม่นานกระแสพลังปราณมหาศาลก็ถูกปลดปล่อยจากฝ่ามือกลายเป็นมังกรจำแลงที่ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า ทันทีที่กระแสพลังปราณทะยานออกจากฝ่ามือมันก็ก่อตัวขึ้นเป็นรูปทรงของมังกรจำแลง เมื่อปราณประสานเข้ากับพลังมานาได้อย่างลงตัว มันก็แทบที่จะเปลี่ยนจากมังกรจำแลงให้กลายเป็นมังกรที่มีชีวิตจริงๆพุ่งทะยานก่อรูปสร้างตัวออกจากฝ่ามือของเย่หลางขึ้นสู่อากาศได้สักพัก กระแสพลังปราณของเย่หลางก็ม้วนตัวตลบลงมาจู่โจมบทขยี้เข้าใส่ปราการพลังของจียอหยวนซินจากมุมสูง เห็นอย่างนั้นจียอหยวนซินที่เพิ่งจะคลายใจตั้งสติให้กลับมาใหม่ก็เกิดความรู้สึกตระหนกตกใจขึ้นอีกครั้ง นางไหนเลยคาดคิดว่าอีกฝ่ายจะสามารถปลดปล่อยกระบวนท่าซึ่งทรงพลังออกมาได้อย่างถี่ยิบรวดเร็วถึงเพียงนี้ ท่ามกลางความเกรงกลัวและไม่เข้าใจต่อขีดความสามารถของเย่หลางอย่างถึงขีดสุด ความกลัวแบบสุดขั้วหัวใจก็กัดกินจิตใจของจียอหยวนซินอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าจะให้บอกกล่าวตามความจริงแล้ว ประสบการณ์ที่เคยผ่านสถานการณ์ซึ่งยากลำบากอย่างเช่น สถานการณ์ที่ต้องใช้ชีวิตเป็นเดิมพันแบบที่เผชิญอยู่ตอนนี้ จียอหยวนซินซึ่งคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดในฐานะธิดาเทพ ย่อมไม่สามารถเทียบเปรียบได้กับเย่หลางซึ่งต้องฝ่าฟันตั้งแต่ต้นมาด้วยตัวเอง แม้ว่าจะปรากดอมวลพลังระดับปราณราชันออกมาหนุนเสริมทำให้ปราการปราณที่สร้างออกมาป้องกันตนเองของจียอหยวนซินแข็งแกร่งขึ้นอย่างยิ่งยวด หากแต่คนที่เป็นจุดศูนย์กลางและกำลังยืนหยัดอยู่ใจกลางของปราการกลับเริ่มอ่อนแรงแล้ว ถึงแม้พลังปราณจากฝ่ามือมังกรทลายฟ้าของเย่หลางจะยังไม่สามารถทลายกำแพงพลังงานแข็งแกร่งของปราณระดับราชันให้ทลายลงได้ แต่จะอย่างไรน้ำไกลย่อมไม่อาจดับไฟใกล้ต่อให้เป็นปราณระดับราชันแต่ถ้าถูกหนุนเนื่องกดดันเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายแล้วพลังงานที่แฝงมากับเครื่องรางจะต้องหมดลง เมื่อฝ่ามือที่สองของตนยังดูเหมือนจะยังไม่มากพอ เย่หลางก็เตรียมทอทุ่มสุดตัวโดยการปลดปล่อยฝ่ามือที่สามออกตามติด ศิษย์พี่หญิง อุ้ยหลิงซึ่งเห็นว่าสถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วรีบยกชูกระบี่ขึ้นมาและทะยานเข้าทิ่มแทงใส่เย่หลางเพื่อหวังจะช่วยคลี่คลายวิกฤตให้กับผู้เป็นศิษย์พี่ ถึงแม้ว่ากระบี่นี้ของอุ้ยหลิงจะไม่ได้ทรงพลังและน่าหวาดเกรงเหมือนกับกระบี่ของจียอหยวนซีน หากแต่มันก็มากพอจะขัดจังหวะทำให้เย่หลางไม่สามารถปลดปล่อยฝ่ามือมังกรถล่มฟ้าคำรบสามออกไปได้ กลับมาทางด้านจียอหยวนซินที่แทบจะหมดเรี่ยวสิ้นแรงจากการเสียท่าตกเป็นเป้าให้กับฝ่ามือมังกรถล่มฟ้าของเย่หลางทันทีที่สามารถอาศัยช่วงจังหวะที่ผู้เป็นศิษย์น้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือจนสามารถใช้พลังงานที่แฝงมากับเครื่องรางวิเศษคลี่คลายกระบวนท่าของเย่หลางไปได้จียอหยวนซินซึ่งเพิ่งจะผ่านนาทีของความเป็นและความตายมาหมาดๆก็เปิดปากตะโกนบอกกับผู้เป็นศิษย์น้องพวกเราไป เอ่ยกล่าวจบจียอหยวนซินก็ผิวปากส่งสัญญาณเรียกนกยักษ์ที่ร่อนทะยานรออยู่บนฟ้าให้ดิ่งทะยานร่างลงมารับตนและผู้เป็นศิษย์น้อง รอคอยอยู่ชั่วครู่หนึ่งเงาร่างใหญ่สายหนึ่งก็โฉบทะยานลงมาเพื่อเตรียมจะรับจียอหยวนซินกับอุ้ยหลิงหลบหนีไป เย่หลางเห็นแบบนั้นก็รีบปลีกตัวทะยานออกไปหนีบหิ้วเอาร่างของเถียนปิงปิงกับองค์หญิงซือซือให้หลบพ้นออกจากแนววิถีการบินของวิหกยักษ์ ครั้งพอหันหลังกลับมามองอีกครั้ง คนและวิหกก็ทะยานร่างออกไปไกลลิบแล้ว จับจ้องมองมายังเงาร่างของเย่หลางจากบนหลังวิหกยักษ์ด้วยความแค้นอยู่พักหนึ่ง ปากรูปกระจับของจียอหยวนซินก็เอ่ยขึ้น ความอัปยศครั้งนี้ข้าต้องทวงถามกลับคืนแน่ ศิษย์พี่ท่าน อุ้ยหลิงที่เห็นใบหน้าซึ่งซีดเผือดของผู้เป็นศิษย์พี่ออกปากขึ้นอย่างรู้สึกเป็นห่วง นี่ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่นางมีโอกาสได้เห็นสภาพของจียอหยวนซินทุลักทุเลถึงเพียงนี้ หุบปาก อย่าได้กล่าวให้มากความ จียอหยวนซินเอ่ย กลับมาทางด้านเย่หลางเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายจากไปจนไกลลิบแล้ว เย่หลางก็คลายยวงแขนที่หอบหิ้วร่างของเถียนปิงปิงกับองค์หญิงซือซือลง จากนั้นคนซึ่งยืนหยัดอย่างมั่นคงตลอดมาก็ค้อมตัวทรุดนั่งลงด้วยความอ่อนล้าเจ็บปวด คุณชายเย่ คุณชายเย่ เถียนปิงปิงที่ด้านข้างรีบตะกายร่างลุกขึ้นมาดูอาการของเย่หลางอย่างร้อนรน คุณหนู ข้าคงต้องรบกวนท่านแล้ว เย่หลางเอ่ยบอกอย่างอ่อนแรง